สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่อยากจะเริ่มคุยภาษาจีนเนี่ย แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเตรียมชุดเครื่องมือเด็ด ๆสำหรับการสนทนาภาษาจีนในชีวิตประจำวันที่ใช้ได้จริงแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับสำหรับการคุยภาษาจีนครั้งแรก เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสกันที่วลีที่ใช้ได้จริง ๆ เอาแบบที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้เรากล้าพูดมากขึ้นเลยครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวใจสำคัญของการคุยกันเลยดีกว่า นั่นก็คือคำทักทายในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ อ่ะลองมาดูความต่างกันหน่อยนะครับ ระหว่างการทักทายแบบเป็นทางการกับแบบกันเองๆเนาะ ในสถานการณ์ที่ต้องสุภาพหน่อย อย่างเช่นไปประชุมเนี่ย เราก็จะใช้下午好下午好แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนซี้แล้วก็แค่ทักว่า hey ก็พอแล้วครับ จะเห็นว่าบริบทเนี่ยสำคัญมากๆเลยในภาษาจีน และนี่เลย วลีเด็ดที่บอกเลยว่า จีนมากๆครับ吃了吗吃了吗แปลตรงๆก็คือ กินข้าวหรือยัง ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือการทักทายที่แสดงความห่วงใย เหมือนที่เราถามว่าสบายดีไหม นั่นแหละครับ น่ารักดีนะ เอาล่ะ พอทักทายกันไปแล้ว ก็ได้เวลามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นอีกนิดนึง ส่วนนี้เราจะมาดูคำถามพื้นฐานง่าย ๆ ที่ใช้สร้างมิตรภาพกันครับ คำถามสุดคลาสสิกเลย เวลาเจอคนใหม่ๆ ก็คือ你叫什么名字หรือชื่ออะไรหรอครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะสำหรับการทำความรู้จักกัน ทีนี้วิธีตอบก็มีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ จะบอกแค่นามสกุลก็ได้นะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยในวัฒนธรรมจีน เช่น我姓王我姓王หรือถ้าอยากจะบอกชื่อเต็มๆก็我叫李明我叫李明แต่ถ้าอยากให้ดูเป็นกันเองมากขึ้นแล้วก็ ลองบอกไปว่าเจ้าหัวเสี่ยวหลี่เจ้าฉิง เรียกเสี่ยวหลี่ก็ได้ แบบนี้จะให้ความรู้สึกเป็นมิตรมากๆเลยค่ะ อ่า เรื่องอายุเนี่ยมี detail ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ วิธีถามมันจะเปลี่ยนไปตามวัยของคนที่เราคุยด้วยค่ะ อย่างถ้าคุยกับเด็กๆ เราก็จะถามว่า你几岁了你几岁了แต่ถ้าคุยกับเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกัน ก็จะเปลี่ยนเป็น你今年多大你今年多大แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากตอบล่ะ ก็มีวิธีตอบแบบน่ารักน่ารักนะครับ บอกไปเลยว่า年龄是秘密哦年龄是秘密哦อายุเป็นความลับนะ ผมว่ามันน่ารักดีออก พอถามเรื่องพื้นฐานไปแล้วเนี่ยคำถามต่อไปที่ดีมากๆเลยนะสำหรับการหาเรื่องคุยต่อหรือหาความสนใจที่เหมือนเหมือนกันก็คือ平时喜欢做什么呀เวลาว่างๆ ชอบทำอะไรเหรอนั่นเองครับ แล้วงานอดิเรกยอดฮิตของเขามีอะไรบ้างล่ะ ก็มีตั้งแต่กิจกรรมยุคใหม่เลยครับ อย่าง追剧打游戏ก็คือติดซีรีส์แล้วก็เล่นเกมนั่นแหละ ไปจนถึงกิจกรรมคลาสสิกคลาสสิกอย่าง羽毛球ตีแบดหรือ摄影ถ่ายรูป แล้วที่ฮิตสุดๆเลยนะ อย่างเล่อจือเมา การเป็นทาสแมวไงครับ พอเริ่มรู้จักกันแล้ว สเต็ปต่อไปก็ต้องชวนไปทำอะไรสนุกๆด้วยกันแล้วล่ะ มาดูกันเลยครับ ว่าเราจะนัดหมายวางแผนไปเที่ยวกับเพื่อนใหม่ยังไง ประโยคเปิดง่าย ๆ เลยนะครับ ที่ใช้ชวนเพื่อนได้ดีที่สุดก็คือ周末有空吗周末有空吗สุดสัปดาห์นี้ว่างไหม ง่ายๆ แบบนี้เลยได้ผลดีด้วยครับ ขั้นตอนการนัดหมายเนี่ยง่ายนิดเดียว แค่ สาม สเต็ปเองครับ สเต็ปแรก ชวนก่อนเลย ไปทำอะไรดี เช่น去逛街吗ไปเดินเล่นช้อปปิ้งกันไหม สเต็ปสอง รอเขาตอบตกลงอย่าง好啊โอเคเลย และสเต็ปสาม ก็นัดเวลา什么时候เมื่อไหร่ดี ง่ายๆ แค่นี้เองครับ มาถึงคำนี้ โอ้โห บอกเลยว่ามีประโยชน์สุดๆ แล้วก็ได้ยินบ่อยมากๆ คือคำว่า随便随便มันแปลว่า อะไรก็ได้ แล้วแต่เลย เป็นคำที่แสดงความชิลๆ สบายๆ ไม่เรื่องมาก เหมาะมากเวลาเพื่อนเสนออะไรมาแล้วเราก็แบบ โอเคหมด ได้หมด โอเค ทีนี้ลองมาดูสถานการณ์จริงกันบ้าง สมมุติเราออกไปข้างนอก ไปเดินเล่นในเมือง จะซื้อของหรือถามทาง เราจะคุยยังไงดี เวลาจะถามราคาสินค้าในร้านเนี่ย สเต็ปง่ายๆเลยครับ อย่างแรกเรียกพนักงานก่อน服务员服务员จากนั้นก็ชี้ไปที่ของแล้วถามเลย这个多少钱这个多少钱อันนี้เท่าไหร่ครับ พอจะจ่ายเงินก็ถามได้เลยว่า能微信支付吗能微信支付吗จ่ายด้วย WeChat ได้ไหม อันนี้สำคัญเลยนะ เพราะที่จีนเขาใช้กันเยอะมากๆครับ คนมีแอปติดเครื่องไว้เลย ทีนี้พอเขาบอกราคามา เราอาจจะได้ยินทั้งคำว่า块块แล้วก็หยวนหยวนนะครับ ไม่ต้องงงนะ สองคำนี้แปลว่าหยวนเหมือนกันเลยครับ แต่ว่า块เนี่ยจะเป็นภาษาพูดมากกว่า เช่น ห้าสิบ块五十块หรือสาม块五三块五ก็คือ สามจุดห้าศูนย์ หยวน ส่วนหยวนจะเป็นทางการกว่าหน่อย อย่าง สองร้อยแปดสิบแปด หยวน二百八十八元เดี๋ยวฟังบ่อยๆ ก็จะชินไปเองครับ แล้วถ้าใครไปเดินตลาดนะ อาจจะได้ยินประโยคเด็ดนี้เลย เวลาต่อราคาของ แม่ค้าอาจจะพูดติดตลกกับเราว่า帅哥这真没赚你钱แปลว่าพ่อหนุ่มรูปหล่อขายราคานี้ไม่ได้กำไรเลยนะเนี่ย เป็นสีสันการซื้อของที่น่ารักดีนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเขาเลย มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาดูประโยคที่ช่วยให้การเข้าสังคมของเราเนียนขึ้นไปอีกขั้น นั่นก็คือเรื่องของการแสดงความรู้สึกต่างๆ การขอความช่วยเหลือ แล้วก็การกล่าวลาอย่างสุภาพครับ เรื่องคำพูดสุภาพเนี่ยมันมีหลายระดับแล้วก็ใช้ในสถานการณ์ที่ต่างกันนะครับ อย่างเชี่ยชินหนีอันนี้คือขอบคุณแบบทั่วไปเลย แต่ถ้ามีคนทำอะไรเหนื่อยๆเพื่อเราเนี่ย การพูดว่าชิ่งขู่เลอมันจะแสดงความขอบคุณที่ลึกซึ้งกว่ามากครับ หรือถ้าเราไปรบกวนใคร ก็จะใช้หมาฟันหนีเลอส่วนคำขอโทษแบบตรงๆเลยก็คือต้อยบุฉี การเลือกใช้คำให้ถูกสถานการณ์เนี่ย จะทำให้เราดูเป็นคนใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะ การบอกลาก็เหมือนกันครับ มีหลายระดับเลยค่ะ ตั้งแต่แบบชิลๆกับเพื่อนสนิทเลยนะ bye bye ไปจนถึงคำที่บอกเป็นนัยๆว่า เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่ๆ อย่าง下次见ที่แปลว่าเจอกันคราวหน้า แล้วถ้าอยากจะรักษามิตรภาพกันไปยาวๆเลย ก็จะพูดว่าเป่าชื้อเหลียนซี่ ติดต่อกันไว้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ทุกคนก็มีชุดเครื่องมือสำหรับการสนทนาภาษาจีนในชีวิตประจำวันครบมือแล้วนะครับ คำถามสำคัญก็คือ บทสนทนาแรกของทุกคนจะเริ่มคุยเรื่องอะไรดี ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ